ดราม่าต่างๆนะนะครับโฟกัสแค่งาน
โอ้ยด่ามาตอนนี้
อย่างนางรำมันมีทุกมือละพ่อค้า
นั่นแหละซีเรียส
ว่านะ <laughs> เขาด่านางรำอยู่นะ
ด่าก็ช่าง
วันนะ
<laughs> ด่าก็ช่างฉันไม่สน
ยิ่งด่ายิ่งดี
วันน่ะไม่มันไม่ดีเปอร์เซ็นต์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยิ่งด่ายิ่งดี
ยิ่งด่าเขาคนรู้ยิ่งจากจากเราเยอะ
นางรำ คนเดี๋ยวนี้พูดเก่งนะปกติก็พูดเก่งนะนางรำ
อ่า อ๋อ
เนี่ยเอาโชว์หนังหนังหน้าเลยใช่ไหม
อะไร
นางรำเหรอ
โชว์หนัง อยากเห็นนางรำจังเลยทำไมเก่งจังเลยเขาว่าอย่างนี้นางรำจะทำยังไงล่ะทีนี้ ไม่อยู่แล้ว สองท่อน อยู่กับส้มตำเสียเส้นค่ะ ส้มตำเสียเส้น บางคนก็ตั้งส้มตำมาหมุนหมุนเยื่องสิติ้ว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 อยู่จากมันหมุนเนี่ยอย่าง
ส้มตำยึกยัก
เอามะม่วงปั่นด้วยค่ะ
มันก็เลยแบบว่าเป็นเป็น character พ่อค้า ทรงทรงบีบเนาะพ่อค้าว่าสั่นนะ
ของแท้นี่ซิไม่รูด
บีบหน้าผาก ส้มตำม้าหมุนส้มตำม้าหมุนทุกคน มันเปล่าน้ำลูกค้า
ของแท้ต้องป้องเกงแตก
ได้ครับมันอันนั้นใส่กางเกงอยู่
ใส่กางเกงสามชั้นอยู่
คอยมักคอยมักกันเข็มขัดเจ้าเด้ว่าสั่น ซี เอฟ เนี่ยมั้ง
<laughs> อ่ะมาใหม่สั่งได้เลยนะครับ
ดูพ่อค้าเต้นซะก่อนพ่อค้าก็เลยมัดไว้ ตำไปด้วยเต้นไปด้วยมันก็เลยอันนั้น อันนี้เหงื่อนะคะในสื่อโซเชียลนะพ่อค้าจะ โปกน้ำมันนะคะอันนี้เหงื่อพ่อค้าจะพยายามซับนะคะ คนเรามันร้อนได้นะคะนะครับเนี่ยลำบาก ตากตำเนี่ยก็ต้องแบบว่า อดทนนะคะไม่ใช่แบบทำงานอยู่ในห้องแอร์อยู่หน้าคอมอย่างเงี้ยอยากทำอยู่นะแต่ด้วยความที่พ่อค้าชอบแบบสบายบ้างมันจะเป็นไรใช่ไหมนะครับ
ใช่
ติดแอร์ได้แล้วตลาดรถไฟอุดรธานีไม่ค่ะเจ้าของตลาดจะบวกเพิ่มค่ะ
อืม
<laughs> มาเอาค่ะเอาแค่นี้แหละนะครับเนี่ย feel ตลาดนัดรถไฟอุดรธานีนะคะสดสะอาดถูกหลักอนามัยต้องตลาดรถไฟอุดรธานีเท่านั้นค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คนะครับของจังหวัดอุดรธานีอีกที่หนึ่งเนาะสปปลาวสำบายดีเด้อเปิดประตูสู่อาเซียนเนาะโอเค ทั้งคุณฮอนบอกคุณแม่ฮอนคือกันเนาะ อยู่ใกล้ตลาดสีหอมบ่ค่ะคุณแม่ อยู่อยู่ไกลอยู่เนาะอ๋อนะ
อันนี้ไม่แก่เลย
ว่าอยู่ดีไม่แห้งบ่ค่ะสิไปตลาดสีหอมด้วยนี่ อ่าไม่แน่เดือนหน้า ใช่ไหม
ตลาดเศร้า
มีหลายตลาดไหมคะทางนู้น
ไปตลาดเช้า
โอ้ตลาดเช้ามีอยู่บ่ เจ้าขายของบ่ โอ้ขายอีหยังค่ะ คือยังสิ้นไหม สิ้นไหม
กินไหม
ผ้าไหมผ้ามัดหมี่ย้อมครามสินไหมอ๋อผ้าแพร่มันบ่โอเคนึกว่าอันลูกชิ้นว่าซั่น <laughs> สินไหมสินไหมค่ะสินมาโอ้มีสินเนาะ เดี๋ยวสิไปซื้อมาฝาก